ครับกด Auto Run นะครับ เลือก Install Label Software นะครับ เลือกภาษานะครับ เป็นภาษาไทยครับ ตัวนี้จะมีภาษาไทยด้วย ขึ้นหน้าจอนี้มานะครับ กดถัดไป ครับ ติ๊กยอมรับนะครับ แล้วกดถัดไป กดถัดไปครับ ติดตั้ง
เดี๋ยวทำด่วนให้เลยเอาพวกโยมาแล้ว หรือว่ายังไง
อืมเรียบร้อยครับ ติดตั้งโปรแกรม เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีไอคอนโผล่ขึ้นมาที่หน้าจอนะครับ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนสี่ เขาก็ไม่ทวงนะ